สนับสนุนโดย Air Carrier Color Smart รับประกันยาวนาน 10 ปี ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กาแฟอาราบัส หอมเข้มเต็มรสกาแฟ Fisherman Friends Mix Berry เข้มจากอังกฤษ Dutch Mill Selected นมคุณภาพเกรดคัดสรร เซนทรัมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมี 10 วิตามินเกลือแร่ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Nightly News กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงวันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 ธันวาคมเจอกันเป็นประจำหลังข่าวพระราชสำนักนะครับ ถือเป็นข่าวสำคัญวันนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกหนังสือด่วนที่สุดถึงปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้เตรียมพร้อมรับมือกับโควิดสายพันธุ์โอมิครอนหลังจากยอดการระบาดของโควิดนั้นเพิ่มขึ้นแถมช่วงนี้ยังเป็นช่วงปีใหม่หยุดยาวที่มีประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยวและมีการสังสรรค์รวมตัวเป็นจำนวนมากครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกหนังสือด่วนที่สุดสั่งการผ่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขว่ามีแนวโน้มการระบาดของโอมิครอนในไทยเพิ่มสูงขึ้น ขณะนี้มีผู้ติดเชื้อโอมิครอนแล้ว 934 รายประกอบกับช่วงเทศกาลปีใหม่มีประชาชนจัดงานเลี้ยงสังสรรค์รวมถึงมีการท่องเที่ยวมากขึ้นนี่อาจจะทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมาก ดังนั้นการสั่งการครั้งนี้ต้องการให้ทุกหน่วยงานของสาธารณสุขติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมกับรับมือโอมิครอนในช่วงหลังปีใหม่ด้วยเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการระบาดอย่างเคร่งครัดนะครับ ส่วนภาพรวมผู้ติดเชื้อโควิดวันนี้ติดเชื้อเพิ่ม 3,037 รายหายป่วยเพิ่ม 3,115 รายเสียชีวิตเพิ่ม 25 รายรวมเสียชีวิตสะสม 21,672 รายครับ กลายเป็นดราม่าว่อนเน็ตครับหลังโรงเรียนดังที่โคราชออกหนังสือสั่งให้คุณครูไปร่วมงานวันเกิดของสสพรรคพลังประชารัฐโดยให้เหตุผลว่าจะเกิดผลดีต่อโรงเรียนและทางราชการครับ นี่เป็นหนังสือคำสั่งของผอ.โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับที่สั่งให้คณะครูไปร่วมงานวันเกิดของสสคนหนึ่งและยังบอกด้วยว่าให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อให้บังเกิดผลดีต่อโรงเรียนและทางราชการต่อไป ในหนังสือนี้มีการเปิดเผยชื่อของสสเจ้าของวันเกิดด้วยนะครับพบว่าอยู่พรรคพลังประชารัฐก็ทำให้บรรดาชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์คำสั่งในเอกสารนี้ว่าไม่เหมาะสมเนื่องจากไม่ใช่หน้าที่ของคุณครูหรือว่าข้าราชการที่จะต้องไปร่วมงานวันเกิดสสไปร้องเพลง Happy Birthday อีกทั้งยังมีการตั้งคำถามว่าการไปร่วมงานวันเกิดสสมีส่วนช่วยให้เกิดผลดีแก่โรงเรียนและทางราชการอย่างไร เรื่องนี้ทางผอ.โรงเรียนก็คือนายประยงประทุมวันนะครับออกมายอมรับว่าได้ออกหนังสือนี้จริงแต่เป็นการไปร่วมแสดงความยินดีกับผู้มีอุปการะคุณของโรงเรียนตามปกติเท่านั้นไม่ได้เป็นการทำผิดระเบียบแต่อย่างใด หลังเกิดดราม่าหนักนะครับล่าสุดทางผอ.ออกหนังสืออันนี้แล้วอ้างว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนจึงได้ยกเลิกคำสั่งดังกล่าวครับ เรื่องต่อไปถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะครับหลังมีแม่ค้าเอาถังขยะไปล้างในน้ำทะเลที่บางแสนก็ทำให้หลายคนวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าทำแบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่มันถูกต้องหรือเปล่าหลังเกิดเรื่องทางเจ้าตัวก็อ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการเห็นลูกค้าบ่นว่าเหม็นก็เลยเอาไปล้างแบบนี้ครับ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับบันทึกคลิปวิดีโอเอาไว้ขณะที่แม่ค้าคนนี้ครับเอาถังขยะสีเหลืองนะครับอย่างที่เห็นคุณผู้ชมเอาไปล้างในทะเลนะครับทั้งที่รอบๆเนี่ยก็เห็นเด็กๆที่กำลังเล่นน้ำอยู่นะครับจนทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากว่าเหมาะสมหรือไม่ วันนี้แม่ค้าในคลิปออกมาพูดแล้วครับอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการและเห็นว่าถังขยะมีคราบเมือกส่งกลิ่นเหม็นจนลูกค้าเนี่ยบ่นไม่ยอมมาเข้าร้านก็เลยเอาไปล้างแบบนี้ไปฟังเสียงแม่ค้าเจ้าของกิจการเตียงผ้าใบให้เช่าครับ
ด้วยค่ะที่ทำไป โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ตอนนี้จะไม่ทำแล้วค่ะเพิ่งล้างครั้งแรกค่ะ
ขอโทษเนาะขอโทษทุกคน
ขอโทษขอโทษทุกคนเลยค่ะ
ด้านนักท่องเที่ยวบอกว่าภาพที่ปรากฏในโลกออนไลน์ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเพราะว่าน้ำทะเลเป็นจุดที่ทั้งเด็กเล็กและก็นักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำกันจึงไม่ควรเอาสิ่งสกปรกลงไปแบบนี้นะครับพร้อมกับฝากให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลช่วยตรวจตราด้วยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ ตำรวจปคบ.ร่วมกับอย.บุกไปจับกุมแก๊งที่ลักลอบขายยาลดน้ำหนักทางออนไลน์โดยพบว่ามีสารไซบูทรามีนที่ผิดกฎหมายอยู่ในยานี้ด้วยครับ ตำรวจปคบ.และอย.ร่วมแถลงผลปฏิบัติการกวาดล้างยาลดน้ำหนักอันตรายจากการตรวจค้น 15 เป้าหมาย 14 หมายจับ ผู้บังคับการปคบ.พลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติบอกว่ามีประชาชนร้องทุกข์ให้ตรวจสอบการขายยาลดน้ำหนักผสมไซบลูทามีนซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทเป็นสารผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งการลงพื้นที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับได้ทั้ง 14 คนโดยมี 1 คนเป็นเจ้าของแหล่งผลิตยาลดน้ำหนักด้วย ทางอย.ก็เตือนประชาชนครับว่าอย่าหลงเชื่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลุ่มที่อวดอ้างสรรพคุณลดน้ำหนักเพราะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้มักจะมีส่วนผสมของไซบูทรามีนมีผลข้างเคียงอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าซื้อยาทางสื่อออนไลน์เด็ดขาดเพราะว่าเสี่ยงจะเกิดอันตรายได้ครับ ยังอยู่ที่เรื่องผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าเป็นตำรวจหนองคายที่บุกไปจับกุม 5 ผู้ต้องหาลักลอบขนยาบ้า 2 ล้านเม็ดมาจากประเทศเพื่อนบ้านเตรียมที่จะส่งต่อมาขายช่วงปีใหม่ในกรุงเทพครับ ยาบ้า 5 กระสอบรวมกว่า 2 ล้านเม็ดรถยนต์ 1 คันมอเตอร์ไซค์ 1 คันมือถือ 4 เครื่องเป็นของกลางที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองหนองคายตรวจยึดได้จากขบวนการค้ายาเสพติดที่กำลังลำเลียงขึ้นมาจากบริเวณริมโขงเขตเทศบาลเมืองหนองคายนะครับจับผู้ต้องหาได้ 5 คนครับ สอบสวนทราบว่ามีการลักลอบเอายาบ้าเข้ามาในประเทศหลายครั้งก่อนจะกระจายไปในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคายแต่ว่ายาบ้าล็อตนี้เนี่ยไม่ได้ขายในหนองคายนะครับเตรียมจะเอามาส่งต่อเข้ามาในกรุงเทพขายกันช่วงเทศกาลปีใหม่แต่ตอนนี้ยังไม่ทราบพิกัดที่แน่ชัด พร้อมกันนี้ตำรวจยังได้ติดตามยึดทรัพย์คนร้ายที่จังหวัดอุดรธานีได้รถเก๋งอีก 2 คัน ยาบ้าของกลางทั้งหมดรวมมูลค่าประมาณ 100 ล้านบาทครับ ดูตำรวจไทยไปแล้วไปดูตำรวจสหรัฐกันบ้างนะครับได้ตัดสินใจยิงเสือในสวนสัตว์จนตายหลังจากที่มันทำร้ายพนักงานทำความสะอาดครับ ที่สวนสัตว์ในเมืองเนเปิลส์รัฐฟลอริดาเกิดเหตุเสือจู่โจมพนักงานทำความสะอาดสวนสัตว์คนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพนักงานจากบริษัทภายนอก โดยหลังจากพนักงานชายคนนี้เข้าไปในโซนที่ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าและอยู่ใกล้ๆกับกรงเสือเขาเนี่ยพยายามให้อาหารหรือไม่ก็พยายามแตะตัวเสือนะครับจนเกิดเหตุการณ์ขึ้น ตำรวจที่เข้ามาระงับเหตุจำเป็นต้องยิงเสือเพื่อให้มันปล่อยแขนพนักงานที่กำลังกัดอยู่ โดยพบว่ามันเนี่ยพยายามกระชากเอาตัวชายคนนี้เข้าไปในกรงด้วย รายงานข่าวระบุว่าเจ้าอีโคนะครับเป็นเสือโคร่งมาลายูอายุ 8 ปีตายในเวลาต่อมาครับ ส่วนพนักงานชายได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เว็บไซต์สวนสัตว์ให้ข้อมูลว่าเจ้าอีโคมาอยู่ที่สวนสัตว์แห่งนี้ตั้งแต่ปี 62 โดยมันถูกย้ายมาจากสวนสัตว์วูดแลนด์พาร์คในรัฐซีแอตเทิลครับ ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ กับคุณน้ำชนนาทีครับ
MSI Business and Productivity Laptops ศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Shell Helix Plus ในปั๊ม Shell
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอยู่กับน้ำสนทีนะคะ Gossip Star บันเทิงวันนี้ค่ะ เราเริ่มต้นกันด้วยมหกรรมความบันเทิงสุดยิ่งใหญ่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับงาน Mono 29 Pattaya Countdown 2022 นะคะ ที่ต้องบอกว่าวันแรกเนี่ยก็ได้ขนทัพศิลปินมาเสิร์ฟความสุขความสนุกกันแบบจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ เปิดฉากความสนุกกันแล้วนะคะกับงาน Mono29 Pattaya Countdown 2022 ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมนี้ ณ แหลมบาลีไฮเมืองพัทยาค่ะ ซึ่งบรรยากาศวันแรกเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นไปอย่างคลึกครื้นนะคะ เมื่อแฟนๆ ได้มาร่วมสนุกส่งท้ายปี ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันโควิด -19 ค่ะ โดยหน้างานก็มีบูธกิจกรรมของทางช่อง Mono29 นะคะ ที่ให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ลุ้นรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วยค่ะก่อนที่จะมาระเบิดความมันกับคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่นะคะ ที่นักร้องสาวเสียงสวยโบกี้ไลออนค่ะ ก็ขอทำหน้าที่เปิดเวทีเสิร์ฟเพลงเพราะๆให้แฟนๆ ได้อุ่นเครื่องกัน แต่ความมันก็ต้องคูณ 2 เลยนะคะ เมื่อถึงคิวของแรปเปอร์หนุ่มปู่จานลองไมค์ค่ะ ก็ได้ขนเพลงแดนซ์มาเอาใจแฟนๆ กันแบบเต็มที่ส่วนด้านนักร้องสุดอบอุ่นนะคะ พี่ป๊อปปองกูลก็ไม่น้อยหน้าค่ะนำเพลงเศร้าแล้วก็เพลงสนุกเนี่ยมาเสิร์ฟด้วยเช่นกันแต่ที่ได้ใจแฟนๆ สุดๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นพี่ปามี่นะคะ ที่ได้นำเพลงฮิตติดปากของตัวเอง มาระเบิดความมันให้ได้แดนซ์กันอย่างสนุกสนานค่ะ ก่อนที่จะปิดท้ายความสุขค่ำคืนแรกกับหนุ่มกะลาแล้วก็วงโปเตโต้นะคะ ที่มาสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับทุกคนแบบไม่มีกั๊กเลยละค่ะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำให้ยังทน เมื่อไม่กี่หนนะคนใจร้าย
มีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใครเขามี
แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดี คงไว้ได้แค่เพียงที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา
เธอเป็นแฟนฉัน
ก็แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
ขอบคุณที่รักกัน ที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโถมเข้ามาใส่
เป็นความสุขแบบมีระยะห่างกันหน่อยนะหลายๆคนที่มาที่นี่มาเจอกันที่พัทยาก็มีความสุขได้แบบนึงก็บทเพลงเตรียมมาเต็มที่ครับแต่ว่าวันนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยเวลาที่มันจำกัดเนี่ยมันอาจจะเล่นได้ไม่เต็มที่มากวันนี้มีศิลปินมากมายเลยยังไงก็แล้วแต่วันนี้คือไม่ว่ามีเวลาแค่ไหนก็จัดเต็มเท่านั้น
นี่ก็จะมีเพลงสนุกซะส่วนใหญ่ค่ะ ก็อย่างน้อยก็ได้หยิบยื่นได้มอบเสียงเพลงนะคะหวังว่าจะบรรเทาเล็กๆก็ยังดีอะค่ะ
คอนเสิร์ตเนี่ยมันเลยเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราได้เล่นกับผู้ชมสักทีคำว่าคอนเสิร์ตมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะคือคอนเสิร์ตมันคือการส่งไปเขาส่งมาอะไรเงี้ยวันเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่ผมคือรู้สึกดีมากๆการที่ผมได้เจอพวกคุณอ่ะมันเติมพลังชีวิต
เหมือนเจอ ญาติพี่น้องเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอนานนะครับมันก็เป็นความรู้สึกแบบนั้นมันไม่ใช่แค่เราคิดถึงอย่างเดียวเรารู้ว่า ต่างคนต่างคิดถึงกันน่ะมันก็เลย connect กันได้เร็วครับ
ส่วนบรรยากาศวันที่ 2 นะคะ วันนี้ 30 ธันวาคมก็ยังคงคึกคักค่ะ ก็มีแฟนเพลงมารอชมศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ทั้ง Wonder Frame The Toys Your Boy TJ J เจตริน Cocktail แล้วก็ลาบานูนค่ะ ที่จะมามอบความสุขให้กับแฟนๆ ผ่านเสียงเพลงเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ สามารถร่วมสนุกกันได้ที่งาน Mono 29 Pattaya Countdown 2022 ณ แหลมบาลีไฮเมืองพัทยาค่ะ หรือว่าสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้นะคะ ทางช่อง Mono 29 Music Station หมายเลข 202 ผ่านทาง 3EB กิกะทีวี เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป ขณะที่ทางช่อง Mono 29 ของเราก็จะมีถ่ายทอดสดพรุ่งนี้นะคะ 31 ธันวาคมตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวของเอ็มบุษราคำนะคะ ลูกสาวของตลกชื่อดังพี่หม่ำจกมกค่ะ ที่เช้านี้เธอก็ได้เข้าร้องกับทางบก.ปอท.นะคะ หลังถูกมือดีค่ะนำภาพของเธอไปตัดต่อนะคะ เป็นภาพบัตรประชาชนค่ะ ก็นำไปสวมรอยนะคะ ซึ่งเธอก็ได้งานนี้นะคะ ก็มีผู้ตกเป็นเหยื่อเสียหายหลายรายเลยแล้วค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เอ็ม บุษราคัมก็ได้เดินทางไปเข้าแจ้งความต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าทางบก.ปอท.นะคะ หลังถูกมิจฉาชีพนำรูปบัตรประชาชนไปปลอมแปลงใช้หลอกลวงขายของให้เหยื่อหลายรายโอนเงินให้ค่ะ ซึ่งตอนนี้จำนวนความเสียหายก็เป็นเงินนับล้านบาทเลยทีเดียวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ลายที่เอ็มเห็นหนักสุดก็คือ 30,000 ถึง 40,000 ที่แบบว่าหนักสุด แล้วก็ที่น่าสงสารสุดก็คือมีน้องคนนึงอายุแบบประมาณ 19 ไม่เกิน 20อะค่ะ เหมือนเขาน้องเขาใช้เงินทั้งชีวิตเขาอะเพื่อโอนมาให้คนนี้คนที่เขาไม่รู้จักเราอะค่ะเขาก็จะคิดว่าเอ้ยทำไมแบบถึงต้องมาโกงด้วยเขาก็ไม่ได้ดูชื่อเขาดูแค่หน้าอย่างเดียว แล้วเขาก็อยากจะตามล่าเราอะค่ะ ว่าแบบทำไมเราถึงโกงเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยที่เขาไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอะเราอะถูกแอบอ้างนะ เราก็คือหนึ่งในผู้เสียหายเหมือนกัน
ปิดท้ายกันด้วยข่าวฟินๆกับพระเอกหนุ่มคลั่งรักของเราพี่บอยปกรณ์นะคะคุณผู้ชมที่ล่าสุดก็ได้โพสต์อวยพรวันเกิดสาวเฟมพรปวีค่ะผ่านทาง IG ส่วนตัวค่ะ ล่าสุดนะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวเฟย์ค่ะหนุ่มบอยปกรณ์เขาก็ได้โพสต์ IG Story นะคะเป็นการควงสาวเฟย์ดินเนอร์เลี้ยงวันเกิดล่วงหน้าแบบหวานๆเลยค่ะถัดมาวันนี้นะคะพี่บอยก็ได้โพสต์ภาพของสาวเฟย์อีกครั้งหนึ่งครั้งที่ได้ไปเที่ยวสวนสัตว์ด้วยกันนะคะพร้อมกับแคปชั่นอวยพรว่า Happy Birthday to you ผมดีใจที่ได้รู้จักคุณ #SafariWorld ในวันนั้นงานนี้ค่ะก็มีเพื่อนๆในวงการที่เข้ามาถล่มคอมเมนต์แซวกันอย่างหนักเลยละค่ะ ก็เป็นคู่ที่น่ารักนะคะคุณผู้ชมหลายคนเชียร์เลยนะคะสำหรับคู่นี้โอ้โหแล้วต้องบอกว่าพี่บอยเนี่ยออกตัวแรงเลยนะคะสำหรับคนนี้เนี่ย
ครับโอ้โหหวานกันขนาดนี้ไม่รู้ว่าได้ดูสัตว์กันหรือเปล่านะฮะหรือว่าดูกันเอง
<chuckles>
<laughs> น่ารักจริงๆครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวสารและก็ความบันเทิงนะครับช่องทางออนไลน์ของเราด้านล่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันน้ำชนทีค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายของปี 64 แล้วสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ